สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้มาช้านะคะ มาเช้าเลยแหละเนาะพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ ฝนเพิ่งซานะคะ พี่น้องจ๋าฝนตกแรงมากๆเลยเนาะน้องหวึงก็อัดคลิปไม่ได้เนาะ นี่ก็เพิ่งซาก็เลยอัดคลิปไว้นะคะ พี่น้องจ๋า อัดคลิปไว้เนาะ จะ5 ทุ่มแล้วพี่น้องจ๋าดู ฝนยังไม่ซาเลยได้แค่นี้นะคะแอดถ้าทำตอนเช้าแอดก็คงไม่ทันเนาะเพราะว่าไปทำงานก็ ตื่นตั้งแต่ตี 4:30เนาะพี่น้องจ๋าก็ไม่มีเวลานะคะดึกแค่ไหนก็ต้องทำไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะรอกันนะคะ มาดูกันเนาะ ถ้ารับชมคลิปแล้วก็ฝากชมคลิปให้จบด้วยนะคะถ้ามีโฆษณาก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดตรงนี้ด้วยเนาะ มาไปกันต่อที่ หวยลาวสูตรเอา หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยหนอแอดก็ได้มัวแต่คำนวณทั้งลาวทั้งนอยไว้นะคะ เอานอยไปก่อนแล้วกันเนาะ มาดูผลกันนะคะพี่น้องจ๋าแอดให้เด่นไปที่8 9เนาะกับ5แต่ถ้าใครไม่ชอบ9ก็ให้กลับหัวเป็น6เนาะแอดก็เขียนคำ ไว้ให้เนาะ9กับ6นี่มาคู่กันตลอดนะคะ ไปดูในนอยเฉพาะกิจนะคะนอยเฉพาะกิจ089นะคะ เด่นที่8มาที่9มานะคะ8 9วิ่งรูดที่9มานะคะ แอดมี98ตัวที่เน้นเนาะมาในตัวกลับนะคะตัวที่เน้นส่วนล่าง78เนาะถ้าใครนำ8ไปวิ่งไปรูดก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับนอยเฉพาะกิจเนาะ แล้วก็พิเศษนะคะ024ล่าง15เด่นที่5เราก็มาอีกเนาะพี่น้องจ๋าถ้าใครนำ5ไปวิ่งไปรูดเนาะ ส่วนในน้อยปกตินะคะ496เนาะ96มาตรงๆนะคะเสียดายมากเลยที่ไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นเนาะพี่น้องจ๋าแต่ก็ยังโอเคนะยังมาเนาะส่วนล่าง29แอดมี92นะคะมาในตัวกลับแล้วก็ตัวเน้นด้วยนะคะ ส่วน VIP นะคะ667ล่าง18แอดหลุดไปเนาะแต่ถ้าใครนำ6ไปวิ่งไปรูดก็จะได้ทั้งนอยปกติแล้วก็ VIP นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ ยินดีกับพี่ๆ FC ด้วยนะคะวันนี้ปังทั้งนอยทั้งลาวเลยนะคะยิ่งในกลุ่มนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ย แอดคัดให้เน้นๆเลยนะคะมาทั้ง61ทั้ง 17นะคะ ตรงๆตัวที่เน้นนะคะ สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็ยินดีด้วยนะคะ ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกแอดด้วยเนาะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ พี่น้องจ๋า ID Line แอดก็ลงไว้ที่ชุมชนเนาะ เผื่อพี่ๆ แอดมานะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ให้แนวทางทีละคนนะคะ พี่น้องจ๋า ท่านที่ทักมาส่วนตัวขอแนวทางแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ฝากติดตามหน้าช่องแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอบทีละคนก็ไม่ไหวเนาะ พี่น้องจ๋าไม่ไหวจริงๆนะคะ ทั้งแชท ทางสปป.ลาวด้วยเนาะ เวลาวันที่มีหวยลาวพัฒนานะคะ ติดตามหน้าช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ เอาเสียงหายอีกแล้วพี่น้องจ๋า ดึกมา5ทุ่มจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย ยังไงก็เอาสูตรเม็ดเดียวไปก่อนเนาะ ไปตามต่อกันของวันที่21นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เขียนไว้ไหนล่ะเนาะบัดนี้ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง วันที่21นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยเนาะพี่น้องจ๋า แอดอาจจะพูดแข่งเสียงฝนเด้อ ตอนแรกว่าจะไม่พูดนะคะ จะเขียนแบบ เขียนไม่มีแบบเสียงอะไรเลยนะคะ พี่น้องจ๋าได้ยินแต่เสียงฝน ถ้าวันไหนถ้าเห็นแค่ภาพแบบนี้ก็กับเสียงฝนก็อย่าว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าถ้าตกแรงมากๆก็ เวลาอัดคลิปมันก็จะไม่ทันเนาะ ใส่ดนตรีก็ไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋า ผิดอีกเด้อพี่น้อง แอดขี้เกียจตามแก้ตามหลังเนาะ ไปเสียงธรรมชาติเลยนะคะ ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ ว่าวันนี้แอดจะให้ตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นยังคงมี9เนาะ เอ้า ลืมเปลี่ยนปากกา เอาสีแดงไปก่อนแล้วกันนะคะ พี่น้องจ๋า มี9นะคะ มี1 แล้วก็มี3นะคะ มี9มี1มี3แอดจะวิ่งรูดที่3นะคะ วิ่งรูดที่3แต่ถ้าใครไม่ชอบ3เนาะ สามารถนำ9หรือ6 9หรือ6เลข6เด้อพี่น้องจ๋า9หรือ6นะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะว่า โอเคไหมเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแอดเขียน6ไปให้9หรือ6นะคะ อันนี้เลข6เด้อ โอ้ยยิ่งเขียนยิ่งเลอะเทอะนะคะพี่น้องจ๋า โอ้แอดก็ได้เนาะ 9หรือ6นะคะพี่น้องจ๋ามาดู เรามารูดที่3กันนะคะ3ก็จะมี30เนาะ31นะคะ32 33 34 35 36 37 38แล้วก็39นะคะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะ สำหรับ3นะคะแอดก็จะเน้นไปที่30เนาะ31 32 34 35แล้วก็39นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาดูนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ